วันนี้จะพามาดูวิธีเปลี่ยนก๊อกน้ำเครื่องซักผ้าครับ เครื่องซักผ้ารุ่นเล็กมากครับนี่รุ่นนี้ตัวนี้ เล็กมากครับเจ็ดกิโลเอง ใช้ก๊อกน้ำธรรมดาเราก็สามารถ ใช้ได้ครับเอาแล้วก็ใช้สายยางสวมแล้วก็แหย่ลงไปในเครื่องซักผ้าแค่นั้นเอง ไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับ อันนี้เป็นก๊อกน้ำขนาดสี่หุ่นนะครับเล็กสุด ส่วนตัวฝั่งนี้ก็เป็นก๊อกน้ำเครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่ อันนี้มีเครื่องใหญ่กับเครื่องเล็กมีอยู่สองเครื่อง สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ดูได้เป็นประโยชน์ครับเป็นแนวทางในการทำงานนี้ครับสวมสายยางเข้าไป แล้วก็ก่อนทำงานก็อย่าลืมครับปิดน้ำให้เรียบร้อยนะครับมิฉะนั้น อาจจะเปียกได้ครับหรือว่ากระเด็นกระดอนไปโดนไฟอะไรสักอย่างก็ได้นะครับ นี่ครับสำหรับการเปลี่ยนก๊อกน้ำเครื่องซักผ้าเครื่องเล็ก กระติดเดียวครับ ความสูงประมาณไม่ถึงเอวครับเครื่องเล็กมาก เขาใช้สายยางเสียบแล้วก็แหย่ลงไปในถังเลย นี่ครับ เครื่องนี้ครับเล็กมากครับ แค่นี้เองครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้มาสั้นๆแต่ว่ามีประโยชน์ครับขอลาก่อนครับสวัสดีครับ